สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมกัน Gunnie Mysatic นะคะ
อ่าวน้อย
คอนเสิร์ตที่ปั๊มปตท สาขาใหม่ล่าสุดของประจวบเลยค่ะ
อ่าวน้อยตามบางล่ายแล้วมีคอนเสิร์ตพอดี
สาขาปตทสาขาอ่าวน้อยตามม่องไล่นะคะ
คอนเสิร์ตเริ่มแล้วค่ะทุกคน เอมี่ แกม มาเถอะนะให้ได้แม่มา ออกมาเถอะนะให้ได้แม่มาเร็วๆอย่าช้าเร็วหน่าเยอะใหญ่มาไปกันให้สนุกแล้วแค่ขยับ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 ให้มาไวไว โคตรปันค่ะ